ไม่ครับ นี่ครับมาเล่นเกมในนะครับนะครับนี่เลยครับ ว่าเขาครับนะครับเออนะครับปลอมนะครับนะครับปลอมเนี่ย นะครับปลอมครับนี่คือนะครับปลอมนะครับแบบอากาศเนี่ยนะครับผมแบบ ไหนครับผมพ่อให้หมด นี่ครับไว้ครับผมครับ ไม่คือไอ้ครับปลอมครับนั่นแหละ นี่เรามาสร้างบ้านทางขวาครับไอ้ครับปลอมเนี่ยอืม ก็บ้านเคยเล่นไหนอะไรแต่ไม่ค่อยมันนะอืมแต่แต่ผมคิดว่า ถ้าเราเล่นให้ มันไม่รู้ว่าเล่นอะไรนะเหมือนในครับแบบของจริงมากครับผม เพราะฉะนั้นผมมาคาดการณ์ผมเลย นี่เขามาข้างบ้านนะครับหลังคาไทยอะไรอย่างนี้เห็นไหมเขา สร้างทำไมแบบไม่ค่อยขัดขอ เนี่ยเห็นว่าผมมาค่อนขัดขอนะมาหาไปสร้าง ก็ค่ะคิดว่า เหมือนอะไรครับผมท่านพิมพ์แบบเป็น ตัวหาหิเนี่ยครับถ้าอะไรพิมพ์ตัวหาหิเนี่ยครับ ผมว่าพิมพ์ตัวหาหิเลยครับท่านพิมพ์ตามผมนะ ผมพิมพ์แค่ว่า พิมพ์ไม่เท่าไหร่ครับ ท่านพิมพ์ตามผมอะ ไม่ให้พิมพ์ไม่ให้พิมพ์ตามนะครับ แล้วนะ พิมพ์แบบผิดเนี่ย พิมพ์ว่าอืม อืมอืม เนี่ยมั่วๆให้อะ เอาว่าว่า เราเรียกคือว่าเราเรียกแบบแบบแบบหมดหัวหิตหน่อยนิดนึงครับ เรายังบอกแบบยังมีห้องไม้อยู่เลยก็ คุณพ่อขับอะไรหมดเลยครับ ผมก็สร้างบ้านแบบมาแล้วให้นะครับ นี่แบบมาว่า ไม่เคยสนิทเอาไว้เลยยังยังไทยเอกนะ พยาข้าวเทียมค่อนไทยเอกก่อนนะครับ แล้วพยา สำหรับพวกเราแบบนั้นแล้ว ว่าไอ้ผมเปิดพิมพ์อะ แล้วพิมพ์ต่อ นะครับบ้านทำทำไม่ค่อนไทยอีกครับ เนี่ยนะครับผมครับ มาแล้วครับเทียมพันทำเดียวเทียมมีทำเดียว มันเห็นในภาพของปลอมนะครับของปลอมของแท้ ปลอมน้ำผมครับไม่ให้แท้ครับผมครับ ทำเองนะครับ ไม่ว่าปลอมมาผมว่าปลอมครับไม่ใช่แท้ของแท้ก็มีแบบเสียพันครับ คือว่าหาข้างหา ข้างบ้านครับ หาข้างไหนเรื่อยอ่ะอืม เนี่ย หาข้างไหนเรื่อยอ่ะนั่นเองนะครับผม เนี่ยนะครับ ทางไหนเรื่อย ผมว่าหายประมาณ สี่สิบแล้วอืมนี่ครับเหมือนของคุณเทียบเลยนะ ผมอ่ะหาที่ท่าเห็นว่า หาที่ท่านี้ใหญ่ค่ะมันเข้ามาโหผมนี้เลยครับเนี่ย หาที่ท่าว่าใหญ่กว่าอืม ไง ทางท่าน้ำมันก็ไม่ได้อ่ะอืม คนหาที่ท่าแบบมีหน่อยนึงอ่ะ ทางผมพ่อผมพ่อคนทางที่ว่าใน บล็อกอะไรต่างๆเปล่า ใช่ไหมครับพ่อพ่อครับนิดหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าผมมันหาหาถึงไม่ได้ นะครับ ว่าบ้านเหรอว่าทีทีแล้ว ครับ ว่าผมข้างบ้านแถวนี้ที่ขวาไหมครับ ว่าให้ความผิดขาด้วยเพราะว่าผมมัน เฮียหันนะใน ทีทีก่อน และ นะครับผม แต่อันนี้ครับผมครับผมว่าทาง แถวแถวเนี้ย ทางนี้ตรงไหนก็แถวของผมเลย ผมว่าทางนี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเอา ต้นไม้ออกแล้วก็ สร้างตรงนี้แหละง่ายสุดละ ขณะที่เราว่าด้านนี้ที่ไม่เขียวครับด้านนี้เขียวผมทำใหม่หมดเลย เนี่ยทำใหม่หมดเลยแล้วก็ สร้างที่เลี้ยงสัตว์มาก็สร้าง อะไรที่นั่นแบบ ต่างๆที่ผมชอบนะครับเนี่ยแล้วก็จะทำให้เรื่อย นะครับนะครับจะทำไปเรื่อยนั่นเอง นะครับผมครับ อ่ะเดี๋ยวคราวนี้ มาตัดต้นไม้ก่อนดีกว่าผมมีทิ้งด้วยครับเดี๋ยวผมก็ทำผมทิ้งไง ผมอยากคนตัดต้นไม้ทิ้งไง ว่าเห็นที่หาย เห็นที่เห็นที่นะครับ เพราะว่าน่าเห็นขาไง ว่าน่าเห็นขาไงว่ามีบ้านนี้อ่ะ ทำเอ่อทำแถวๆนี้ดีกว่านะครับ ตรงหน้าของเราตรงนี้ครับ แถวๆหนังหน้ามีนี้เนี่ยแล้วก็ ผมผมน่าเอาตรงตรงเขากว่า นะครับ ก็ในรู้เลยค้นหาพื้นที่ท่านข้างบ้านเรานะครับ งานแบบเราสร้างได้ นั่นแหละแล้วผมครับสร้างไว้ที่ผมก็ ผมก็หัดทางไว้อะหัวที่นะครับผมครับแล้วผม ยังยังหมดเลย ครับก็ขอไลค์ด้วย ครับผม นี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะ ทำไม่รู้ว่าเห็นอะไรแค่นั้นไม่ หาเห็นอันไหนก็ไม่รู้ เนี่ยเอาเป็นว่าเขาตามมีเขาออกให้หมดเลยนะครับ ว่าถ้างานไหนอะเขาเคลียร์พื้นที่ครับ แล้วเดี๋ยวผมทำเขาให้ใหม่เนี่ยทำ ฟาร์มไม่ไหว ไม่ค่อยบล็อกอะไรใหม่อะเงียบเลยนะ ของแท้มากเลยอืม ของแท้มากเลยไม่ว่ารับออกก่อนนะไม่ให้ ไม่ทันหรอก ไม่ทันให้ผมเนี่ยว่า มีไหมครับ ของปลอมเนี่ยถึงยังนานไหม เนี่ย เป็นให้ผมรู้ให้ให้ขอนะเดี๋ยวผมก็อ่านนะให้แบบ นะให้ผมรู้ว่ามีไหมครับปลอมเนี่ยเป็นยังไง เนี่ยนะครับผมก็นะครับทำเร็วไว้เลยท่านว่า มันนานนะ
Oh no!
ก็ผมมาใช้เอ่อมาใช้ มาใช้ยิงนั่นแล้วนะครับผม เนี่ย จะใช้ยิงนั่นแล้วตอนนี้นะครับ ยิงนั่นละ เนี่ยนะครับผม นั่นแหละรหัสที่อร่อยกว่านะครับเพราะว่า อืมผัดนั้นละ เนี่ย โอเคครับผมครับตอนนี้ก็คือว่าก็ หน่อยท่านนะ เราความบ้านแม่ความแม่ เมตรละห้าเมตรหนึ่งนะครับ มันทำให้ราคาสิบเมตร ครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย แล้วคราวนี้ครับ เราก็ทำวิธีสอนต่อนะครับทีนี้เราให้ทาน ทันเฉยๆครับ วิธีสอนครับเรามา ทำบ้านกันต่อครับแต่ บ้านหลังนี้ไม่ ไม่หลายด้วยเพราะว่า บ้านของผมมันผิดแค่นั้นเอง แค่ แค่นี้นะครับ อืม นั่นไม่ใช่ว่านะให้บ้านไหนอย่างนั้นนะครับ เราสร้างเองแบบ สร้างเองว่า สร้างสองชั้นเลยนะครับ สร้างสองชั้นเลยดีกว่า นะครับ ก็ เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จก็ จะสอนอะไรให้นอกมีสามก็ ที่สามเดี๋ยวผมก็ทำมา ทำมันต่อ แบบเหมือนเดิมนะ ที่สามเขาก็ทำ มาที่ตรงนี้ ออกกันนะครับที่ตรงนี้ออกเลย นะครับ เอาผมมาสร้างตรงนี้นะครับสร้าง จะสร้างอะไรเนี่ยตรงนี้ ต้องพิจารณาหน่อยครับ ว่าจะให้ผมเนี่ย สร้างไงนะครับ นั่นแหละก็อ่านตามไว้ใหม่ ว่า จะให้ผมสร้างอะไรนะครับ จะสร้างโลคัสมีคำสั่งอะไรที่ไม่โอเคเลย นะครับ สร้างงานสร้างโรงเรียนไม่ใช่ไม่ดีกว่านะ แต่มีมัน โรงเรียนดีกว่าครับไม่ยอมใช้นะครับ เนี่ย ครับนี่ก็ขออนุญาตแค่นี้พอก่อนนะครับ ครับ